สวัสดีครับผมมื้อนี้นะครับจะมารีวิวนะครับผมอ่า preset ที่ผมตั้งไว้นะครับผมเป็นอ่าเอฟเฟกต์ G อ่า Boss จี ที สิบ นะครับผม จี ที สิบ นะครับอ่าค่าแรกนะครับที่ผมตั้งไว้นะครับก็จะเป็นแบงค์ที่หนึ่งที่เป็นเสียงโซโล่นะครับผม เสียงแตกโซโล่นะครับอ่ะเดี๋ยวลองไปฟังเบิ่งครับ ครับผมประมาณนี้นะครับมาเบิ่งค่านะครับ อ่าค่าก็จะ <coughs> อ่าผมดีไซน์นะครับ แอมนะครับไปเบิ่งแอมกันเลยครับผมแอมที่หนึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม อ่าแอม นี่นะครับ อาร์ ฟิก คลีนนะครับผม อ่าอ่านบ่รู้ว่าอ่านถือบ่นะครับค่ากับประมาณนี้นะครับ ไปเบิ่งอันที่สองนะครับอ่า คลิกตรงนี้นะครับผมอ่าก็เบสกลางแหลมกับประมาณนี้นะครับผม ผู้ใดอยากตั้งตามก็หยุดคลิปแล้วก็ตั้งตามได้เลยครับประมาณนี้นะครับ แต่ผมซูมให้อีก อ่า ตัวไปนะครับ นี่ครับค่าก็ตามนี้เลยครับผมเบิ้งตามนี้เลยได้เลยนะครับ ถ้าอยากถ้าอยากมักเศร้าผมไปปรับใส่ของเจ้าของได้นะครับกีตาร์เป็นกีตาร์ทรงสตัดนะครับผมซิงซิงซิงนะครับ กีตาร์ผมเป็นกีตาร์ซิงซิงซิง นะครับ รุ่นนี้ครับผม นี่ครับกีตาร์รุ่นนี้เลยนะครับ โอเคครับต่อไป แบ่งอ่า ที่ห่างกับประมาณนี้ครับดอก อ่าผมใส่ดอกนะครับสิบแปดคูณสิบสองนะครับ ค่ากับอันแรกค่าตามนี้เลยครับผม เบิ้งเบิ้งตามนี้เลยนะครับผมเศร้ากับสิ อ่าแน่นๆจักหน่อยนึงนะครับ มันแล้วแต่กีตาร์พร้อมนะครับไปตั้งใส่กีตาร์เจ้าของครับเพราะว่ากีตาร์แต่ละตัวบ่คือกัน อ่ะโอเคครับผม ผมสิใส่นะครับ อ่าที่นี่นะครับมาเบิ้งนะครับกด กดมาที่นี่นะครับผม กดมาปุ่มนี้นะครับ อ่า มาดูที่นะครับ ผมก็จะใส่ จากจาก preamp นั่นครับ preamp เบิ้งไว้แล้วนะครับ ผมก็จะใส่เป็น อ่า ใส่เอฟเฟกต์ก้อนเข้ามานะครับ เป็นก้อนแรกนะครับ จะเป็นรัดนะครับผม เอฟเฟกต์รัดนะครับ แล้วก็ค่าก็ได้กับประมาณนี้ครับ โทนกับประมาณนี้นะครับ ผมตามนี้นะครับ อ่าใส่ boost เสียงแตกนะครับผม ตัวต่อมาผมจะใช้เป็นนะครับ คอมเพรสเซอร์นะครับคอมเพรสเซอร์ก็ ประมาณนี้นะครับคอมเพรสเซอร์ อ่าคอมเพรสเซอร์ประมาณนี้นะครับ ต่อไปจะเป็น อี คิว นะครับ อี คิว กับประมาณนี้ นะครับผม บ่มีอย่างนะครับ เอาไปเป็นค่า delay ครับ ค่า delay ก็ประมาณนี้เลยครับ เบิ้งตามผมเลยนะครับ ค่า delay นะครับ ต่อไป reverb นะครับ อ่า reverb ผมใส่ตัวนี้นะครับผม อ่า ดูได้เลยนะครับ โอเค โอเคครับผม ค่าต่อไปก็จะเป็นนะครับ อ่า เสียงแตก power นะครับผม แตกธรรมดานะครับ ผมก็จะปิด เมื่อกี้นะครับ ผมจะเปิด อี คิว แล้วก็เปิดคอมนะครับ ที่นี่ผมปิดไปเลยนะครับ ค่าก็คือเก่านะครับผม ค่าก็เหมือนเดิมนะครับ คอมก็แบบเดิมนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ เลเวล ผมก็จะลดลงนะครับผม นี่ครับ เลเวล ประมาณนี้เลยครับ ค่า ประมาณนี้เลย ครับ เบื้องตามแล้วก็ตั้งตามได้เลยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ อันต่อมาก็จะเป็นนะครับ แบงค์ที่สามนะครับ จะเป็นเสียง clean นะครับผม เสียง clean นะครับ อ่า edit ออกก่อน อ่า หน้า อี คิว หน้าผมอีตัก ปรับประมาณนี้เลยครับ ค่า ประมาณนี้เลยนะครับ อี คิว อ่า นะครับ โอเค มาเบิ่งแบงค์ที่สามครับ แบงค์ที่สามจะเป็นเสียง clean ครับผม เสียง clean โซโล่นะครับ อ่ะนะครับมาเบิ่งค่านะครับตัวแรกนะครับ คอมเพรสเซอร์นะครับผมคอมคอมกับประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้เลยนะครับเบิ่งก่อนเลยนะครับผม พี เอ็ม ผมใส่ตัวนี้นะครับ Twin Reverb นะอ่ะ น่าเป็น Clean Twin นะครับ Clean Twin นะครับผมค่ากับประมาณนี้เลยครับผม ประมาณนี้นะครับ อ่า ตั้งตามได้เลยครับผม ผู้ใดมักเศร้าประมาณนี้ก็ตั้งตามได้เลยนะครับ อ่ะหมดแล้วนะครับ ต่อไปเป็นค่า delay นะครับ ค่า delay กับประมาณนี้เลยครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ ค่า delay โอเคครับ ต่อไปค่า reverb นะครับ reverb นะครับ อ่า เปิด reverb ขึ้นมานะครับ ประมาณนี้นะครับ ค่ากับประมาณนี้นะครับผม reverb นะครับ reverb หมดแล้วนะครับหมดแล้วนะครับ ต่อไปเป็น อ่า เสียง phaser นะครับ phaser ผมมีตั้งไว้นะครับ ผมมีตั้งใส่ไว้กับอ่า control ที่สองนะครับ control ที่สองนะครับ แต่ว่าวิธีการตั้ง control นั้นผมจื่อบ่ได้นะครับ ต้องลองไปศึกษาเบิ่งนะครับ การตั้ง control นะครับ อ่า มาดูนะครับที่เสียง phaser นะครับ phaser ผมก็ใส่ นี่เลยครับผม อืม ค่าของ phaser ครับประมาณนี้นะครับ อ่ะนะครับ มาเบิ่งนะครับ ผมตั้งตามนี้เลยครับผม phaser นะครับ ตั้งได้ตามนี้เลยนะครับ เสียง phaser นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ผู้ใดมีอ่าบ่เข้าใจหมองใดนะครับ ก็คอยคอมเมนต์มาถามสอบถามแชทสอบถามได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังครับผมอ่าเดี๋ยวไปเบิ้งเสียงอีกรอบนะครับ ทั้งหมดอีกรอบนึงนะครับผม อ่า เสียงที่หนึ่งนะครับ เสียงที่หนึ่งเป็นเสียงโซโล่ แตกโซโล่นะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับผม อ่านะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นเสียง power chord ต่อไปเสียง clean นะครับ เสียง clean เปิดเอ่อเปิด phaser นะครับ ต่อไปเป็นเสียง ตีคอร์ดนะครับ ตีคอร์ด ต่อไปเป็นเสียงคอรัส อ่ะผมลืมบอกค่าคอรัสนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งมาเบิ่งเสียงคอรัสนะครับ ค่าของคอรัสก็ประมาณนี้นะครับ อ่า นี่ครับผม ตามนี้เลยนะครับ คอรัสนะครับ โอเคครับผม เสียงทั้งหมดทั้งมวลกับสีมีประมาณนี้นะครับบ่เข้าใจหมองในกาคอย สอบถามกันมาอีกทีนึงนะครับ อ่า โอเคครับผม สวัสดีครับ